นักเรียนที่มีผลการเรียนดีเด่น ได้แก่ นางสาวณพัฒมนถุงทอง ตบมือให้เพื่อนหน่อย นี่จ้ะ ตบมือให้เพื่อนๆหน่อยจ้า
อิจฉาอีเมยเนาะ เพียบพร้อมไปซะทุกอย่าง ถ้าไม่มีมันนะ ที่ตรงนั้นควรเป็นของฉันมากกว่า
ฝันไปเถอะ แกไม่มีทางมาแทนที่เพื่อนสนิทของฉันได้หรอก
จะว่าไปก็อิจฉาไอ้แน็กเหมือนกันเนาะได้เป็นแฟนเมยด้วย
เน่เน่เน่ มองนู่นมองนู่น ฝันไปเถอะคนอย่างมึงอ่ะมองนู่นเน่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 
ไหนมึงลองเห่าดิ เฮ้ย เป็นหมาเครื่องบินเหรอวะ
เออ
เหนียวเลย เมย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  นี่คือเรามีอะไรจะถามอ่ะเราอยากรู้มากเลยว่าทำไมเธอเรียนเก่งจังเลย
ใช่สอนพวกเราหน่อยสิ
แหม เรื่องเรียนเก่งเนี่ยไม่คิดจะถามฉันบ้างเหรอ
ไม่
ก็เมยเก่งดีนะ
ตั้งใจฟังครูสอนน่ะ
แค่ตั้งใจเองเหรอ
จะอ้วก
ไรไรไม่เก่งไม่สวยก็อยู่เงียบๆไป
ไอ้เตี้ย
อะไร
ขอทางหน่อยครับ น้ำมาแล้วครับ
ขอบคุณนะ
กินด้วยนะ
นี่ มันจะเกินไปแล้วนะ จะมาจูบกันต่อหน้าฉันแบบนี้ไม่ได้ อิจฉา
จูบอะไร
เมย นี่แกกินยาอะไรหรอ
ก็แค่วิตามินอะเคล็ดลับความสวย
โอ้โห
เมย มาพบครูที่ห้องหน่อย
ไม่มีอะไรหรอก